สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 เมษายน ของชาวลัคนาราศีกรกฎหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 16 สิงหาคมแต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยแล้วได้ลัคนาสถิตราศีกรกฎคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะจะเป็นประโยชน์และมีความชัดเจนกับตัวท่านมากที่สุดในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะมีดวงดาว2ดวงด้วยกันนะคะที่โคจรยกย้ายราศีนั่นก็คือดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งความสวยงามความมีเสน่ห์โชคลาภและดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการเงินของท่านและเป็นดาวแห่งเกียรติยศชื่อเสียงอีกด้วยแน่นอนย่อมส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างแน่นอนในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะดาวพระพฤหัสบดีคือดาวสุภเคราะห์ใหญ่ให้คุณกับชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่ยังโคจรทรงอำนาจเข้มแข็งด้วยตำแหน่งกระเสตาธิบดีคือความมั่นคงและที่มากไปกว่านั้นนะคะคือโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ในทางโหราศาสตร์ไทยตามโฉลกที่ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูโดยโคจรอยู่ในภพสุภะเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรืองความดีงามความมีชื่อเสียงอีกด้วยโดยทรงกระแสนะคะมาถึงจุดเกิดของท่านที่ภพตนุทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับการส่งเสริมเกื้อกูลที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่คนมีอำนาจเจ้านายบุคคลที่มีตำแหน่งมีชื่อเสียงด้วยได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ยิ่งท่านใดนะคะอยู่ในแวดวงราชการงานที่ต้องมีการทำกับผู้หลักผู้ใหญ่ยิ่งดีนะท่านจะมีความก้าวหน้าและได้รับการโปรโมทเสนอชื่อในสิ่งที่ดีตอบแทนกลับมาหาท่านแถมยังได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเป็นอย่างดีด้วยดาวพระเสาร์เองก็โคจรหลบมุมเล็งดวงชะตาของท่านแล้วทำให้เรื่องอึดอัดใจวิตกกังวลใจทั้งหลายก็จะค่อยๆหมดไปจากชีวิตท่านแต่ดาวพระเสาร์ก็โคจรอยู่ในมุมมรณะต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่และจะอยู่แบบนี้ไป2 ปีครึ่งทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อลำไส้แล้วก็ฟันด้วยอาจเกิดการเคล็ดขัดยอกได้ ระยะนี้นะคะท่านควรจะเสริมวิตามินอาหารเสริมนะคะจำพวกแคลเซียมคอลลาเจนเพื่อเสริมสร้างกระดูกเนื้อเยื่อข้อต่อของท่านด้วยนะคะและยิ่งใครที่มีคนมีอายุแล้วเกิดลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องกระดูกนะคะอย่างใกล้ชิดด้วยเรื่องขาเรื่องการเคล็ดขัดยอกนะคะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยดาวพระอังคารเองก็อยู่ในมุมวินาศต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎอีกด้วยประกอบกับมีดาวคู่ศัตรูใหญ่โคจรร่วมกันคือดาวพระพุธและดาวพระราหูที่โคจรได้เทวีโชคพุธอันธพาลวิวาทพระราหูทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับของมีคมห้ามประมาทนะคะจะเกิดเหตุเพราะความซุ่มซ่ามเผลอเลอขาดสตินะคะขาดความระมัดระวังระยะนี้ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้คำพูดการสื่อสารอาจเกิดการเข้าใจผิดกันได้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับงานของท่านต้องมีการตรวจทานรีเช็คและเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆต้องละเอียดรอบคอบอย่าปล่อยปละละเลยเป็นอันขาดด้วยดาวพระเกตเองก็โคจรอยู่ในภพสหัชชะโยกหน้าจุดเกิดของชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีการเดินทางบ่อยอาจมีข่าวติดต่อเข้ามาเป็นข่าวดีนะคะช่วงนี้หากไปขอความช่วยเหลือจากใครนะคะก็ควรที่จะมีของฝากติดไม้ติดมือไปด้วยอย่าไปมือเปล่าแล้วท่านจะได้รับความราบรื่นกลับมาทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ต้องบอกเลยว่าดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวพระอาทิตย์ได้โคจรเข้าสู่ภพสุภะและเป็นภพที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองโดยโคจรมีกำลังด้วยตำแหน่งอุจจาวิราชที่มากไปกว่านั้นคือได้โคจรร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ซึ่งกันและกันอีกด้วย ทำให้ในเรื่องการเงินที่ติดขัดมีปัญหาจะค่อยๆหมดไปท่านจะมีความสามารถในการสร้างรายได้ในการหาเงินช่วงนี้นะคะจะหมุนเงินง่ายหมุนเงินคล่องและเงินที่มาในช่วงนี้จะมาจากสติปัญญาความสามารถของท่านล้วนๆมากกว่าการแสวงหาโชคลาภแถมยังได้รับการเกื้อกูลจากมิตรและผู้ใหญ่ค่อนข้างดีท่านมีเกณฑ์ได้เครื่องรางของขลังสายพุทธคุณเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์เข้ามาครอบครองด้วยโดยเฉพาะท่านใดที่หารายได้ จากการเป็นตัวแทนนายหน้าการประมูลการแข่งขันงานที่ทำกับคนต่างชาติบริษัทต่างชาติงานเบื้องหลังงานออนไลน์งานนำเข้าส่งออกงานที่ต้องมีการเดินทางบ่อยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายธุรกิจการให้เช่าไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดรถที่ดินเหล่านี้นะคะจะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ได้จับเงินมากกว่าอาชีพอื่นส่วนเรื่องเงินนะคะจะไม่ค่อยมีปัญหามากนักในช่วงนี้ท่านใดที่จะไปยื่นกู้ขอวงเงินสินเชื่อก็จะมีเกณฑ์ราบรื่นแต่ขอให้ตรวจทานในเรื่องเอกสารหากมีความล่าช้าอยู่เป็นเพราะเอกสารนี่เองนะคะที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นในวันที่ 8 เมษายนดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าภพลาภะโดยโคจรได้ตำแหน่งกระแสตาธิบดีทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีโชคในเรื่องบ้านที่ดินยวดยานพาหนะญาติพี่น้องจะกลับมาเกื้อกูลส่งเสริมท่านค่อนข้างดีในวันที่ 14 เมษายนดาวพระอาทิตย์จะโคจรนะคะเข้าสู่ภพการงานโดยได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยทำให้อาจมีงานใหญ่เข้ามาให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้มีรายได้ก้อนโตเข้ามาบางท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินมากได้รับเงินจากมรดกที่ดินอสังหาเงินเก่าเงินประกันเงินตกเบิกเงินค้างจ่ายหรือเงินที่ยังไม่ได้อนุมัติเนี่ยก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นในด้านที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎยังไม่ควรลงทุนร่วมกับใครหรือยังไม่ควรลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมระวังการถูกหลอกถูกโกงถูกหวังผลประโยชน์อาจมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของภายในครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัยที่ทำงานยวดยานพาหนะอาจอยู่ในช่วงของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมอาจเสียเงินได้เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหางานเก่าๆตีกลับมาให้ต้องแก้ไขด้วยทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้สภาวะทางด้านการงานในด้านดีคือชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับการส่งเสริมโปรโมทจากผู้หลักผู้ใหญ่หากผลงานท่านดีมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยให้พยายามเข้าหาผู้ใหญ่ไว้นะคะและวางตัวให้ดีๆงานในช่วงนี้อาจมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบภายในองค์กรของท่านหรืออาจเกิดการสับเปลี่ยนโยกย้ายกันเกิดขึ้นโดยงานที่ถูกโฉลกมากเลยในช่วงนี้อาจารย์ได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน สำหรับสายอาชีพอื่นนะคะ อาจเจอความวุ่นวายความกดดันจากผู้มีอำนาจ หรือความเห็นไม่ลงรอยกับผู้ร่วมงาน อาจมีศัตรูเกิดขึ้นในที่ทำงาน บางทีท่านมีช่องโหว่อาจถูกนำเรื่องไม่ดีของท่านเนี่ยไปพูดไปนินทาได้ จนทำให้ท่านเอง อาจจะเบื่อเซ็งอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงาน บางท่านก็ถูกเลิกจ้าง ถูกยกเลิกสัญญาเกี่ยวกับเรื่องงานเกิดขึ้น หรือสัญญาต่างๆที่ทำร่วมกันอาจจะมีการผิดพลาดแล้วเกิดการยกเลิกก็ได้ ท่านใดที่ว่างงานจังหวะนี้นะคะ เหมาะมากกับการยื่นใบสมัคร เรื่องงานต้องระวังในเรื่องเอกสารคำพูด การสื่อสารอาจเกิดการเข้าใจผิด ควรตรวจทานทุกครั้งและจะมีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเกิดขึ้น ทางด้านความรักคนโสด คนรักที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ จะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษา จะดูโอเค ก็ขอให้ดูใจกันไปนานๆนิดนึงระวังเรื่องรักแทรกรักซ้อนไว้บ้าง ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะ อาจมีเหตุที่ต้องห่างกันเพราะหน้าที่ คู่ครองของท่านจะมีเกณฑ์เดินทางบ่อย และระวังในเรื่องสุขภาพของคู่ครองคนรักอีกด้วย อาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเลยไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ดีที่เติมเต็มกำลังใจดีๆมาให้อาจารย์เสมอมาเลยนะคะ ก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ